บ้านทอนเป็นชุมชนชาวมุสลิมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นหนึ่งใน 13 หมู่บ้านของตำบลโคกเคียน ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ต่อมาได้แยกเขตการปกครองเพิ่มขึ้นอีก 3 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 10 บ้านทอนฮิเล หมู่ที่ 11 บ้านทอนอามาน และหมู่ที่ 12 บ้านทอนนาอีม เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากรทำให้มีปัญหาในการปกครองและดูแลประชาชน บ้านทอนเดิมทีเป็นเพียงหมู่บ้านธรรมดาที่อยู่ติดชายฝั่งทะเล ชาวบ้านประกอบอาชีพประมงทะเลพื้นบ้าน เป็นแหล่งผลิตเรือกอและทั้งของจริงและเรือกอและจำลอง ที่ชาวบ้านทำขึ้นมาด้วยความประณีต บอกเล่าเรื่องราวความเป็นบ้านทอน ผ่านลวดลายที่ทรงคุณค่า และหัตถกรรมจักสานกระจูด ซึ่งมีลวดลายที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ โดยข้อได้เปรียบจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีชายหาดที่สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ และยังเป็นชุมชนแห่งศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านทอน ถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่ไม่ว่าใครมองเป็นอันต้องหลงรัก ปัจจุบันเมื่อโซเชียลเข้ามามีบทบาททำให้บ้านทอนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวอย่างกว้างขวาง ทั้งในและต่างประเทศมากยิ่งขึ้น ชุมชนปรับตัวเกิดเศรษฐกิจใหม่ในชุมชน ซึ่งสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามในพื้นที่ มีอาหารพื้นถิ่นให้ได้ลิ้มลอง มีแหล่งช้อปปิ้งซื้อของฝาก มีร้านอาหารอร่อย และที่พักให้บริการ สร้างรายได้และความมั่นคงแก่คนในพื้นที่ นอกจากนี้บริเวณชายหาดยังมีจุดชมเครื่องบินขึ้นลง เนื่องจากชุมชนอยู่ห่างจากท่าอากาศยานนราธิวาสเพียง 3 กิโลเมตร แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ชุมชนบ้านทอนยังไม่ทิ้งความเป็นชุมชนแห่งศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น กลิ่นอายของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหา ดึงดูดให้ใครหลายคนให้มาเยี่ยมชมความสวยงามในพื้นที่แห่งนี้ บ้านทอน